iSteam ร้านขายเกมแท้ราคาถูกต้องที่นี่เท่านั้น www.isteam.in.th
เอาเลย
สวัสดีครับผม Mfusher ครับผมวันนี้ก็จะมาเล่นเกม The Division ในเป็นแบบ beta นะกับตาหมอ Pondering นะครับ
สวัสดีครับพบกับผมพรเดลิงครับผม
<laughs> ไป
ยิงหมาก่อนยิงหมานี่นี่ในโอ้สกายเฮดยิงโคตรแรง
โอ้โหชั่วมาก นี่มันบุคคล
ไป
คนชั่วนะฮะยิงหมาทิ้งเก่งกับหมาไม่เก่งกับคน
เราเก่งกับหมา โอ้เอ้ยนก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 ยิงงี้ยิงงี้ เดี๋ยว enemy detected สแกนแป๊บ
มีตัวกลัวมีตัว โอ้โหแอบ ตัวเดียวเหรอวะ
เฮ้ยทำไมต้องมาแอบไม่ใช่กูสแกนไว้หมด มีเพียบอะข้างหน้า
นี่นี่อ๋อสแกนละ
ยิงเปิดเลย
ตัวไฟตัวไฟยิงไม่ได้
ตัวไฟตัวไฟตัวไฟยิงตู้มโคตรอลัง
นี่ ไม่มีเกาะก็เสร็จกูดิอย่างเงี้ยชอบ
ถ้ามีเกาะอะ
เกาะแม่งจะหนาพี่ เสร็จ มีตัวอีกมีตัวอีกข้างหน้ามีตัวอีก
เออ
ของไม่ค่อย drop เลยแม่ง
ข้างในว่ะ
สักเอ้ยโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ยไฟร้อนแรงอยู่ในปาร์ตี้ยอดยังกับไฟ
นี่มันฉากเดี๋ยวเล่นเมื่อวานนี่หว่าชัดเลย
แม่ง replay mission ว่ะ
ไม่เป็นไรเล่นไปเถอะ beta เองคิดอะไรมาก <laughs> รอตัวเต็มมาจะรู้แล้วว่าโดนแค่นี้
โดนครับโดน ไม่เอานะไม่เอาแบบ Star Wars มา
มึงอย่าแอบ Star Wars นั่นช่างมัน
Star Wars ไม่เอานะ
เฮ้ยได้ scope ว่ะไอ้ยะเก็บแป๊บค่อยไปใส่
เอ้ยเก็บข้างในก่อน First Wave ปืนอะไรวะ First Wave
เคลียร์
เฮ้ยกูเปิดประตูนะ นี่แน
ตามส่บาย
อุ้ยห้องซักผ้า อะไรอ่ะ Hostage key
Object Complete ได้คีย์มา ไปเปิดนั่นไง
เร็วเร็ว
Thank you so much
ไปเถอะจะไปไหนก็ไป
อ๋อต้องทำภารกิจผ่านถึงจะได้ medic ไปอัพนั่น โอเค ผมเข้าใจแล้ว อัพคลินิก โอเค ทำภารกิจต่อ
หาเลยพ่อหนุ่ม
ได้
ของเราภารกิจหลงเหลงมากอ่ะ เฮ้ยตรงนู้นนู้นไกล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 เพียบเลยเดี๋ยว mark ให้
เอาดิงั้นนำไปแล้วกัน
โอเคได้แล้วเนี่ยที่ mark เนี่ยเห็นป่ะ
ไม่ขึ้นแค่เฉพาะนั่นไง เฉพาะคนที่ mark ผมต้องตามพี่ไป
เรือ
เพื่อนจะไม่ขึ้น
ไออ่ะประชาชน
ยิงไม่ได้ไงเฮ้ยหมา กระสุนจะหมดว่ะเอาลูกซองมาขึ้นมาใช้ดีกว่า
เฮ้ย เฟส
ว่า
ปิดประตูเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
<laughs> หน่วยปิดประตู <laughs> ปิดประตูอยู่เนาะ
เห็นใน gameplay demo ของ E3 มันปิดประตูแบบเอามือปิดเลยนะไม่ใช่เป็นแบบเดินแล้วปิดอย่างเงี้ย
เฮ้ยไม่ใช่เดินแล้วปิดเหมือนกัน
เอาเหรอ
แต่มันปิดเนียนกว่า มันไม่ใช่แค่เอามือผลักอ่ะมันเอามือ เฮ้ย
กวนโจดสแกน สแกนสแกน
Enemy detect
สแกนแป๊บ โอ้นี่ไงนี่ไง เวลห้าเวลห้าเวลห้านั่นแหละ เคลียร์หนึ่ง
โอ้แม่ง
ถุงมือ
ไอ้พวกนี้มันคือพวกติดเชื้ออะไรวะเห็นมันขึ้นว่าเทรด
ไม่รู้ดิแต่ที่รู้ว่าต้องฆ่ามันไม่ได้อ่านข้อมูลด้วยเฮ้ยมีสีฟ้าหลบว่ะ สี
อะไรวะ
นี่ ผมเป็นขึ้นสีฟ้าตรงเนี้ยเฮ้ยได้หมวกใหม่ ดูแป๊บ
เหรอ
สีฟ้าคือหมวก พวกเครื่องแต่งกาย
เฮ้ยหนาวหนาว ออกกำลังกายนิดนึง ไปเฟส
หมวกเก่าโอเคกว่า
โอ้หน้าแม่งไม่เถื่อนเลยอะ ทำไมหน้ามึงกับกูเหมือนกันเลยวะ
อ๋อ เออว่ะตัวเดียวกันป่ะ <laughs> เหมือนตัวเดียวกัน ฝาแฝด
ไอ้เหี้ยเนี่ยเท่สุดแล้ว
ผมมีฝาแฝดไป อีกคนนึงอีกพวกนึงเป็นหน้าจีนๆไม่ค่อยชอบอะไร
เออ คนจีนจีนจ๋าเลย
อืม
ขึ้นนี้ขึ้นนี้ขึ้นนี้ ปุ๊บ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  หิมะหนาวว่ะปกคลุม
อืม นี่ มันน่ามีเดินย่องเนาะ
เจอคนละ
มีเสียงอีกาด้วย
มีมั้งถ้าใช้จอย ไง ใช้จอยเดินย่อง
cover เปลี่ยน cover นำไปเลยพี่ ถูกลูกซองมาใช้ดีกว่า
หนาวว่ะ หมอกหนาวว่ะ
หิมะตกเยอะตอนคืนน่ะ ตอนเช้านี่สว่าง
โอ้ยสุดยอดอะ
หมาไหม นี่ก็ยิงหมาตลอดเลย <laughs> ต้องดุไว้ก่อน
สิ่งกลับมาครับผม
เก่งกับหมาคนแก่สแกนใช่ไหม
เออไอ้นี่มี
สแกนแป๊บ
sniper ได้ดี
โอเคลูกซอง
คนละดอกคนละดอก
ลูกซองขึ้นมานั่นแหละวิ่งใส่เลย โอ้โหสองนัดตายลูกซอง แรงซาด
แรงชาติ
damage พันต้นๆมั้งลูกซองอะ ไหนวะ นี่ไง กระสุนเรียบร้อย เฮ้ยสีเขียว เก็บแป๊บ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ได้ armor ได้ตรงแขนมากระเป๋าเปิด แต่หมอผมจะบอกว่าถ้า first aid หมดกินอาหารได้นะ
ว่า
เพิ่มเลือดอะ
ดูกูเหลือบานเลย
ได้ผมครบแล้วค่อยไปอัพคลินิก สุดยอดเลยครับ
เอ๊ะ Carbine sniper ไม่มีหรอเมื่อกี้เห็นมีตัวถือ sniper
อยากเข้าไปข้างในดูว่ะ mission แผนที่มันไปไปมาเดินอ้อมไปมาเนี่ย
ทีเด็ดคือ Dark Zone ไว้เฟส
เออ รอรับเบียร์มาค่อยไปลุยแล้วกัน3คน
ต้องมีคนเยอะ Underground Entrance ว่ะไปรู้เดี๋ยว เอา Underground ดีกว่า
ไป เอาทางไหนน้ำดิน้ำดิ
นี่มานี่
<laughs> กระสุนจะหมดว่ะจะได้อาร์โม่มากเลยกล่องกระสุน
และที่ restock ใช่ไหมล่ะ
M4 เหลือ300กว่าแม็กเฮ้ย300กว่านัดเองตอนเนี้ยค่อนข้างน้อยอยู่ อยากได้เป้ใหม่อะเป้สีดำๆเลยพรางตัวได้
โอ้ชุดมึงก็ขาวแล้วน้อง
<laughs> ชุดขาวเป้ขาวเอาไว้คาน
มันขานได้ด้วยเหรอเกมนี้โฟนได้ด้วยเหรอ
ฟุตเลน เผื่อพรางตัวไงมองระยะไกล อ๋อ อยากขึ้นตึกได้
ตัวไทยไง เมืองมันใหญ่จริงว่ะ
ขนาดย่อแผนที่มาขนาดนี้เนี่ยวิ่งอย่างนานเลย อยู่ตัวปะ
ไม่มีปิดประตูอยากปิดประตู ไม่ปิดว่ะ
เฮ้ยตาหมอลงท่อเปล่า
เอ้ยเนี่ย ลงเลยลงเลย ลงเลยกูลงด้วย
อ้าว
แล้ว
ทางตันกลับขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ มันบล็อกไว้อยู่
โอ้โห
ต้องรอตัวเต็มมา
รอตัวเต็ม
เซ็ง ไม่เป็นไร เล็งเป้า
จริง Dark Zone ไปกันสองคนก็ได้เนี่ย
ลุยปะล่ะ คลิปนี้จะลุยปะ
เข้า Dark Zone ดีกว่า
ไปรถ Dark Zone ก็ได้ ประเด็นคือกระสุนจะหมดไง มันมีแต่งลายปืนได้ด้วยนะเนี่ย
สีดำเนี่ยสวยสุดละ
ความจริงมันแต่งลายปืนได้ด้วยนะ
Readings indicate an echo nearby.
หึ
อ๋ออันนี้
อะไรเอ่ย
จะพูดว่าไงดีมันเหมือนแบบ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย มันคืออะไรวะเขาเรียกโฮโลแกรมอะไรพวกนี้ป่ะไม่มั่นใจอะว่าคืออะไร
อ๋อ
อันนี้มาในพวกตัวร้ายนี่ว่าโหแม่งเผาเลยอะ
มึงเผา people เลยเหรอวะโอ้ยอืม
เออ
โหดศาสตร์ โอ้โหดาร์ธเวเดอร์ชัด
เสียงก็น่ากลัวหายใจเออฮืดฮาดฮืดฮาด เสียงก็น่ากลัว ออกเหอะ นี่คือเป็นที่มาของรถตัวนี้คันนี้ที่มันเผาไหม้ขนาดนี้
ๆเข้า Dark Zone ดีกว่า อ่ะ นำไป
พี่นำแล้วกัน
นี่ซอมบี้หรือเปล่าไม่ใช่
นี่ก็บ้าแล้ว
ดาวเกตที่ไหน
ดาวยังสวยเลย
ข้อมูลเหรอวะ
ได้ก็พี่เก็บไปเถอะ Checkpoint อะไรวะน่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
อีก100 กว่าเมตร
โอ้ไฟมันร้อนแรง
อุ่นอุ่นอุ่นเห็นแล้วอุ่น
โอ้ยแดงว่ะ
ทางตันนี่นี่นี่ทางนี้ป่ะ ไม่อยากยิงหมาว่ะ
ที่มาของซากกัมมันตรังสีตรงนี้ อืม
I'm sorry, which paper are you from? I'm from the Radio Man. There's been rumors that the government is sealing off this area to hide something. Some people say it's the blast zone of an experimental bioweapon.
ไปเถอะ ไม่มีอะไร
Someone get this guy out of here.
โอเค
เห็นสีม่วงมันอยู่เนี่ย
เอ้ยปีนได้ด้วยเอ้ยอย่า
เข้าไปแล้ว Dark Zone นะ
ไปดิ
ไปแล้วปีนเข้าว่ะ
ลุย Dark Zone ว่ะโอ้นี่ไงหน้ากากเอาไว้ใส่
เฮ้ยค้างค้าง
Transmissions jammed. Proximity coverage only.
โอเค
โดนแจมด้วยว่ะ
Backup activated.
ทำไมตัวกูมีหน้ากากวะ เฮ้ยค้าง
Entering dark zone.
อุ้ยเสียง
ระวังแล้วกัน
มีคนใช่ไหม Dark Zone เนี่ย
มีแล้วเรายิงคนได้ด้วยเขาก็ยิงเราได้เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อแล้วเว้ยลุย Dark Zone ว่ะ ไม่มีใครยิงใครยิง
มี mission ให้ทำ
ไปไปไปลุย mission ก่อน
เฮ้ย พอเจอปุ๊บยิงเลยนะ
โอเค
หัวกะโหลกอะ
เจอสองคนเหรอหัวกะโหลกด้วย
ฆ่าฆ่ากากอยู่
เวล6ไม่เป็นไร เวล7อยู่ข้าง
ฆ่าเอ้ยเยอะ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 
เอาไงเอาไง
ฆ่า ฆ่าทิ้ง
โอเคได้จัดให้
มาเลยตามมา
ตามอยู่ตามอยู่ โดนทั้งเมืองไล่ล่า
พวกนี้มันคือผู้เล่นไม่ดีนะครับ
อ๋อ ตายห่าแน่มึงโดนลุมขนาดนี้
อืม อืม
เฮ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิง
เฮ้ยมันแหลกว่ะเสียตรงนี้แหละ
ไม่มีตัวด้วยว่ะตาหมอ
โอเคไปมีตัวนึงมีตัวนึง
ใช่ข้างของแม่มีตัวหนึ่ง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 
ตัวนึงอีกตัวนึง
นี่เวลห้าเวลห้าเวลห้า เห็นป่ะเห็นป่ะนั่นน่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วข้าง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  นี่แล้วเนี่ยมาแล้วมาแล้วตายมึงตายลุมขานั้น
จะเป็นผู้เล่นที่เอาที่จะยิงคนอื่น
ใช่
โดนทั้งเมืองลุมฆ่า <laughs> น่าสงสารเขานะครับ
เฮ้ยมีตัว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 เอาชิบหาย
แล้วทำไมคนอื่นมันแดงวะ
เออ แดงหมดเลย what the fuck
ผมรู้นะกูไม่เกี่ยว
เออไม่เกี่ยวนะ
ไปเราไปทำ quest เราดีกว่า
เป็นที่มาของ Dark Zone นะถ้าเอาให้รู้ไว้ว่า เราสามารถฆ่าคนอื่นได้ ทั้งเมืองไล่ฆ่ามึงอ่ะสองคนอ่ะสองคนสามคนอ่ะ
<laughs> โคตรใจร้าย
แม่งไม่มีความปราณีเลยเกมนี้
Agent, I am inbound on your position.
เฮ้ยจำกัดเวลาด้วยว่ะตาหมอ50 วิ เห็นปะ
แป๊บนึง เห็นละ มันบอกว่าฮอกำลังจะมาเฉย
อ๋อเหรอ
ๆตรงนี้กูไม่เข้าใจนะกูเห็นบางคนมันเก็บอะไรไปให้ไม่รู้อะ
ต้องหาของหรือเปล่าวะ
ไม่น่ามั้ง
Agent, I am inbound on your position.
16 วิ เราตัดคลิปก็ได้ตอนขึ้นฮอเนี่ย
มาละ
Chopper is inbound.
อ๋อคาโก้ ขึ้นไงวะ
เห็นว่ามันมีของมาให้อย่างเงี้ยเออ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
ว่าทำไง งงเพราะเกมไม่สอนอะไรเลยให้เรียนรู้เอง
คนเต็มเลย
เออดิ ลงล่างเหอะ
ไป
ไม่มีอะไรอะ
ออก Dark Zone ไหม
ทำไมวะกดดันนะ
ไม่ใช่กดดัน ติดธุระด้วยไงดูหนังกับพ่อ
จะออกเหรอแป๊บนึง
เป็นหนึ่งมัน หรือว่าล่าคนต่อไหมเอาปะ ล่าคนต่อปะสนุกดีว่ะ
ได้
ไป สักคนสองคนแล้วกันได้ยินเสียงปืนหัวกะโหลกอะ
ลายหัวแดงอ่ะ
เออ
ลายหัวแดงอ่ะเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเองอ่ะ
ถ้าเรากิน
อื้อหือตกใจหมดโอ้โห
เยอะเยอะเยอะคนเยอะ
นี่มัน people ใครบ้างวะ เออ
ถ้าเราฆ่าคนเยอะก็โดนปะวะใช่ปะโดนเหมือนกันนี่ถ้าฆ่าคนเยอะ
โดนโดนโดน แต่ถ้าค่าหัวแดงรู้สึกว่าจะไม่เป็นไรหมด
อ๋อ
คล้ายๆ GTA อะ
เหมือนจะคนวิ่ง
เฮ้ย
โอเคไม่ใช่หัวแดง ตายแล้วมั้ง
หรืออาจจะเป็นผู้ก่อการร้ายซะเอง <laughs> แต่คนขนาดนี้ต้านไม่ไหวว่ะ
อืม อืมมีเสียงปืน เฮ้ยมีจุดแดงๆด้วยเข้าไหมเนี่ย
มี safe room อยู่
Warning.
ก็มีพวก landmark Extract area นี่ไม่แน่ใจว่าเอาไว้ทำอะไร
Now entering a contaminated area. Now leaving the contaminated area.
เข้าดีไหมเข้าโซนนี่ไหม สีแดงเนี่ยลองเข้าดู
mission แดงเหรอ mission แดงมันต้องให้หาอะไรวะ มันจะมีตู้คอนเทนเนอร์อยู่อ่ะ
ชั้นบนเปล่า
เหมือนให้เราหาว่าแบบเออ ปลดล็อกมันยังไงอ่ะ ไม่เจอวะ
อืมข้างล่างไม่เห็นมีเลย นี่โซนอะไรเนี่ยมันกล้องถ่ายรูป
ดูกล้องถ่ายรูป จะยิงอะไรกันขนาดนั้นวะ
สายเถื่อน
กูก็หาทางไปไม่ถูกแล้วเนี่ย
มันกลับไหมออกก่อนก็ได้ ไปที่อื่นดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยทำไมกระตุก
ผมมี checkpoint สีม่วงข้างหน้าไปดูป่ะ
เออมันคืออะไรวะ
ตรงเนี้ยอ๋อนั่นทางออกเปล่า อยากพิมพ์ในเกมรู้พิมพ์ไง
เฮ้ยยิงกันอีกแล้วเว้ย
<laughs> แม่งจะออก ไปดูไหมไปดูไหมฝั่งซ้ายเนี่ย
ฝั่งเนี้ยเนี่ยตรงนี้แหละ ยังไงหัวแดงหัวแดงหัวแดง
ไปไปไปหัวแดงหัวแดง รู้เรื่อง อยู่ฝั่งขวาวิ่งไปนู่นแล้ว นั่งไงนั่งไงนั่งไปนั่งไป
ใช่
ไม่ใช่หัวแดง
เฮ้ยนู่นนู่น
โอ้ซูมข้างบน
เจอแล้วเจอแล้วอยู่นู่นดูนู่นโอ้ยเหี้ยแม่งเวล5เอง
เป็นไงวะ นั่นไงเจอแล้วตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
นู่นเลย ไกล
ลงล่ะลงจ้ะ โอ้โหลมทีขาปวดขาเลย
ๆเอาคาโก้อะไรพวกนี้มาจากไหนวะ
อืม
ไม่ใช่ฆ่าแม่งเอาคาโก้เลย เพราะแต่จริงๆตามหลักเกมมันให้เราแยกก่อนนะเนี่ย
เสียงโคตรดังอะตรงเนี้ย
ขอเป็นคนเลวหน่อยเถอะ
เอาชิบหาย
ขอเป็นคนเลวหน่อย
เอาจริงดิ
เออ เพื่อ
ไปตาบอดตาบอดใจเย็นเว้ย
คานอยู่คานอยู่คานอยู่ คานอยู่คานอยู่คานอยู่ยิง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 ไปยิงไปยิงไป
โอ้โหลงล่วงล่วงตายชิบหาย เอื้อเอื้อใจเย็น
เออ
แม่งเอ้ย วีน่าชุบเพื่อนก่อนแม่ง
เน็ตมันแหลกว่ะ <laughs> เรียบร้อย
ขึ้นไม่ได้ด้วยแม่งเอ้ยเสียดาย